ร้านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะในการอาบน้ำแมวเพื่อขึ้นประกวดนะคะใครที่อยากจะให้น้องแมวสวยแบบแมวประกวดก็คือพามาที่ร้านนี้รับรองไม่มีผิดหวังค่ะ
มาค่ะ มาดูร้านเราใช้ Pinkpawpal ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านโปหนิงนะคะ ชื่อว่า Furqueen Professional Grooming อยู่ที่สามพราน Nakhon Pathom ค่ะหันหน้าไป
ซึ่งโปหนิงเนี่ยเขามีความพิเศษมากๆเลยนะคะเขาสามารถทำให้น้องแมวเนี่ยสวยผิดหูผิดตาได้แต่ครั้งแรกที่มาลองใช้เลยค่ะแล้วก็มีความเป็นกันเองมากนะคะใครที่มานะคะรับรองเลยว่าจะตกหลุมรักโปหนิงค่ะ
อาบน้ำแมวแบบสปานะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์Pinkpawpal ค่ะ แล้วก็อาบน้ำแมวประกวดด้วยค่ะ จริงๆ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบมันคราบเหลือง ผิวหนัง ขนแห้ง ขนพัน ครบด้านเลยค่ะ ใช้ได้ทุกอย่างเลย กลิ่นหอมที่สุดเท่าที่เคยใช้น้ำยาอาบน้ำแมวมาเลยค่ะ มือไม่เคยแห้งเลยยังสวยเหมือนเดิม ร้านนี้ใช้Pinkpawpal นะคะ
ขอขอบคุณที่ให้ Pinkpawpal ดูแลเด็กๆที่บ้านของคุณนะคะ Pinkpawpal สวัสดีค่ะ